สวัสดีครับ ความรู้สึกหลังดูคลิปนี้คือ Return to Silent Hill กลับมาเถอะหน้ากลับมาที่ Silent Hill <laughs> อีสัตว์เขาพยายามแล้วแหละ เออ เอาจริงๆเขาพยายามแล้วแหละ แต่แบบความพยายามนั้นก็ยังเหี้ยอยู่ดีอะ <laughs> แม่งนี่อุตส่าห์เอาผู้กำกับภาคแรกกลับมาเลยนะ เออตาคริสตอฟแกรนน่ะ แล้วก็ Silent Hill ภาคแรกก็ กำกำกึ่งกึ่งๆนะ เออมันก็มีคนที่เขารู้สึกไม่โอเคว่าแบบไอ้เหี้ยเปลี่ยนเยอะเกินตอนท้ายแม่งแบบเหี้ยอะไรวะอะไรเงี้ย <laughs> แต่งงาน production ดี ลูกสาวหลอนฝันเห็น Silent Hill แล้วก็เลยเดินทางมา Silent Hill กัน แล้วก็หลอนเหลินปกปากโปกปากกัน ตอนหลังมันก็เตลิดเตลิดไปอะไรอย่างเงี้ย คนเขาก็แบบวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมือน กลับมารอบนี้ก็คือตาคริสตอฟแกรนมาด้วยความแบบ เฮ้ยมึงไม่เหมือนใช่ไหมไอสัตว์ได้ดิไอ้เหี้ยเหมือนเลยเอาแบบเอาแบบเหมือนเลยไอ้เหี้ย <laughs> แม่งแต่แบบ มึง โอ้ยเหี้ยไอ้กูจะเถียงมึงว่ามันไม่เหมือนมันก็ไม่ได้ คือมันเหมือนน่ะ มันมีซีนหลายซีนที่แบบเหมือนน่ะเหมือนเป๊ะเลยมึงนึกถึงแบบ Resident Evil Welcome to Raccoon City อ่ะเออแบบนั้นน่ะโอ้ยเหมือนเลยเหี้ย costume costume เหี้ยอะไรเหมือนใช่ป่ะแต่ความเหี้ยของ Return to Silent Hill ก็คือเขาหยิบยกเรื่องราว โดยอ้างอิงนะ อ้างอิงเรื่องราวจากเกม Silent Hill สอง เกม Silent Hill สองอ่ะเป็นเกม Silent Hill ภาคที่ โอ้โห แม่งแฟนๆ Silent Hill เขาปลื้มปิ่มเขาชอบกันมาก เพราะว่าบทดีติด top ของหลายๆคนอะ Silent Hill สองอะ remaster ออกมาอีกที่ทำ re ตอนหลังอะเออ ออกมา โอ้โห แม่งก็กระแสตอบรับดี เออ เนี่ย Return to Silent Hill เนี่ยเขาก็อ้างอิงจากเกม Silent Hill ภาค สอง ภาคนั้น คือไอ้เหมือนนะมันเหมือน แต่บทอะเขาตัดเฮี้ยนเลยเว้ย แล้วแม่งเลือกตัดเฉพาะส่วนสำคัญด้วยนะ <laughs> โอเค บางคนผมเห็นกระแส บางคนบอกว่าอุ้ย Silent Hill ภาคสองอ่ะ มันยากนะ ที่จะทำให้ลงอยู่ใน สอง ชั่วโมงได้อ่ะ มันยากจุงเบยอะไรเงี้ย ก็ สอง ชั่วโมงกว่าก็ได้ แล้วก็สรุปคือผมว่ามันลงได้ สอง ชั่วโมงกว่าลงได้เว้ย ซึ่งในเกม Silent Hill ภาค สอง อ่ะ จะเล่าเรื่องของเจมส์ซันเดอร์แลนด์นะครับ ตัวละครเดียวกันกับในหนังเลยนางเอกเป็นแมรี่ที่ตาเจมส์วิ่งหากันทั้งเรื่องเนี่ยแมรี่นะครับ แล้วก็มีมาเรียที่หน้าเหมือนแมรี่เลยนะครับ แล้วก็มีไอตัวกระเปียกลอล่า มีไอคนอ้วนเอ็ดดี้ แล้วก็มีแองเจล่า เออแองเจล่าไอสาวหวาดระแวงมอซอมอซอตอนต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็มี ซึ่ง Silent Hill สอง เนี่ยเขาจะนิยาม Silent Hill เหมือนเป็นสถานที่ที่ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่คือมีบาปของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้เห็น monster ที่สะท้อนบาปของเจมส์ซันเดอร์แลนด์ ซึ่งตลอดระยะเวลาไทม์ไลน์ที่เราเล่นเกมเนี่ยโอเคมันนานเว้ยเราใช้เวลาเล่นนานก็จริง แต่ผมว่านะมันมีองค์ประกอบที่สามารถสรุปให้เป็นหนัง สอง ชั่วโมงกว่าได้ หนังมันจะมีหลายเทคนิคที่ ช่วยล่นระยะเวลาเรา time skip บ้างก็ได้เกิดขึ้นในหนังอะซึ่งการ time skip ถ้ามันถูกดีไซน์ดีๆ จัดองค์ประกอบดีๆเนี่ยผมว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้เนื้อเรื่องที่ตอนเป็นเกม Silent Hill ยาวๆอ่ะมันเหลือ สอง ชั่วโมงครึ่งได้ มันอยู่ในไซส์ที่มินิลงได้ แต่มึงอย่าว่าอย่างนั้นนี้เลยนะตาคริสตอฟแกรนเนี่ยอาจจะไม่เก่งเรื่องงาน adaptation หรือเปล่า เหมือนอย่างตอน Silent Hill ภาคแรกนะปัญหามีเหมือนเดิมเลยคือบท บทมันบ้ง Return to Silent Hill เนี่ยบ้งกว่าภาคหนึ่งไปอีก คือเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมพูดถึง Return to Silent Hill เนี่ยแล้วก็อ้างอิงเนื้อเรื่องในเกม Silent Hill สอง ไปด้วยดีกว่า จะได้แชร์ด้วยว่าเขาปรับเปลี่ยนเหี้ยอะไรบ้างทำไมมันดูเหี้ยอย่างนี้คืออ่ะอย่างแรกในเกมเราจะเล่นเป็นเจมส์เซเดอร์แลนด์ในหนัง Return to Silent Hill เนี่ยเราก็ได้ดูติดตามพระเอกก็คือเจมส์เซเดอร์แลนด์คือตัวละครเดียวกัน ซึ่งในเกมมันจะมีซีนเปิดอย่างแบบเป็นเจมส์เซเดอร์แลนด์ใช่ป่ะอยู่หน้าอ่างในห้องน้ำเหมือนเป็นห้องน้ำแบบสาธารณะริมผาแบบโสโครกโสโครกหน่อย แล้วนางก็เหมือนยืนอยู่หน้ากระจกใช่ป่ะเหวอเหวอเออเออเศร้าเศร้า หม่นหม่นของนางไปซีนเนี้ยแม่งเหมือนเลย เหมือนแบบไอ้เหี้ยเหมือนแบบอยากกะก๊อปวาง แต่ในหนังอ่ะเขาไม่ได้เปิดที่ตรงนี้ ในหนังเขาไปเปิดก่อน ตรงที่เจมส์เซเดอร์แลนด์ขับรถมา แล้วก็ชนกระเป๋าปุ้งกระเป๋ากระจัดกระจายปุ๊บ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 กระเป๋าอันนั้นเป็นของแมรี่ ซึ่งแมรี่มันกำลังรอรถอยู่ อารมณ์ประมาณเอากระเป๋ามาตั้งไปเยี่ยวแป๊บเดียว ไอ้หนุ่มนี่มาชนกระเป๋ากูแม่งเละเทะผ้ากระจัดกระจายกระเป๋าหูแม่งกระจัดกระจายไม่ได้ขึ้นรถซึ่งจริงๆถ้าจะไปก็ไปได้นะ เออก็เก็บ กระเป๋าก็หอบหอบโยนขึ้นรถก่อนเดี๋ยวไปซ่อมไปซ่อมไปเก็บต่อในรถก็ได้ เออแม่งก็อ่ะโอเค สุดท้ายไม่ได้ขึ้นรถ พอไม่ได้ขึ้นรถปั๊บ แทนที่ว่าจะโมโหนะ แบบโมโหโกรธกันแบบว่าไอ้เฮียมึง ไอ้ตาเจมเนี่ย ขับรถมา ชนกระเป๋ามึง ซึ่งอีสัตว์คือกูอยู่ของกูดีๆอยู่ดีๆไอ้เฮียนี่หลุดโค้งแม่งแบบเมออยู่ไอ้เฮียเนี่ยไม่มีสมาธิขับรถอีสัตว์ ควายเกือบตกเหวแม่งชนกระเป๋าเขาแม่งพังระเกะระกะ แต่ ไอ้เฮีย แมรี่ไม่รู้ไปแบบ พิศวาสไอ้เฮียตาเจมนี่ยังไงซะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อยู่ดีๆไอ้ตาเจมบอกไอ้อย่างนั้นให้ผมไปส่งไหมอะไร feel นั้นน่ะ แล้วไอ้แมรี่แม่งก็แบบ โอ้ยคุณเกือบขับรถชนฉันตายอ่ะรู้สึกดีจุงเบยไปเที่ยวด้วยก็ได้คือมึงถ้าแมรี่ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยชนแมรี่ด้วยนะคือคนน่ะคนขับรถจะมาชนมึงอ่ะ คือถ้ามึงไม่เจ็บฉี่ตอนนั้นมึงยืนอยู่กับกระเป๋าอ่ะ มึงตายแล้วด้วยถ้าเป็นในความเป็นจริงอ่ะกูว่าแม่งแบบต่อสัมพันธ์ไม่ติดนะกับไอ้เจมอ่ะมันมีปะใครที่แบบเฮ้ยขับรถไอ้เหี้ยเกือบชนกูตายเลยนะไปเป็นแฟนกันไหมคะอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันความสัมพันธ์แม่งไปต่อยอดกันได้ยังไงวะแต่ในเรื่องอ่ะเขาเล่าเหมือนกับว่าต่อจากนั้นน่ะเจมส์กับแมรี่แม่งก็ถูกใจกันอุ้ยผู้ชายคนนี้ขับรถซิ่งชมาร์ทชอบไอ้เหี้ยมึงไปมึงไม่ไปชอบดอมตอเรโต้อะไรไอ้สัตว์
ฉันเคยแข่งรถที่นี่ตอนเรียนมัธยม ทางรถไฟที่เห็นนั่นห่างจากที่นี่หนึ่งส่วนสี่ไมล์พอดี
มาชอบเหี้ยอะไรแต่เจมส์ซันเดอร์แลนด์ไอ้เหี้ยนะใช่ไหมแต่ว่าโอ้ยแม่งอยู่กันอุ้ยป้อนข้าวรักกันอุ้ยแม่งหวานชื่นเลยแล้วมันก็โยงเข้าเรื่องแมรี่ป่วยแมรี่ป่วยเสียชีวิตเจมมันเลยเศร้า hurt แต่หลังจากนั้นน่ะแม่งตัดเฮี้ยนเลยมันเหมือนเขา mark ไว้ว่าส่วนไหนสำคัญกูตัดออกอ่ะเหลือ เหลือแค่แม่งขาย Silent Hill ขายโลกสนิมขายเมืองหมอก Silent Hill มันจะเหมือนมีมิติใช่ป่ะมันเหมือนเป็นมิติหลายชั้นมิติหมอกอ่าแล้วก็เป็นมิติสนิมอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะวุบวับวุบวับวุบวับไปมาซึ่งอ้างอิงสติสัมปชัญญะของตัวเอกของเรื่อง ใช่ป่ะอะไรประมาณนั้นซึ่งใน Return to Silent Hill อ่ะเขาก็เปลี่ยนเฮี้ยนเลยแม่งขายแค่แบบ Silent Hill ผีโมเดลผีบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆนะถ้าพูดถึง prop กับ art อ่ะ เออเราตัดคอมพิวเตอร์กราฟิกไปก่อนนะ Return to Silent Hill เนี่ยมีการเซตฉากจริงมีการเซต ตัวผีบางตัวตัวผีบางตัวจริงๆด้วยนะเออแต่ว่า Return to Silent Hill ก็ใช้ ซี จี เยอะฉากวิ่งหนีไอ้มาลงมาแรงเฮียอะไรนั้นก็ ซี จี แต่ว่ามันจะมีแบบไอ้ Pyramid Head นี่ก็เซตถ่ายกันจริง The Nurse The Nurse ก็เซตถ่ายจริง The Nurse ภาคนี้มันจะเป็นเวอร์ชั่นแบบ Bobble Head Nurse ด้วย เออ Bobble Head Nurse ผ้าพันขาวๆใช่ป่ะเอออะไรอย่างเงี้ยคือตัวละครหลายตัว monster หลายตัวเนี่ยมันมีการเซตถ่ายจริงๆเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะพูดอ้างอิงแบบนี้ก่อนว่า Art Prop location บางอย่างที่เซตถ่ายจริงอ่ะมันก็ยังได้มาตรฐานเดียวกับ Silent Hill หนึ่งอ่ะซึ่ง Silent Hill หนึ่งอ่ะมันได้เพราะเรื่องนี้แหละนะมีการเซต art prop ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่หนึ่งส่วนที่ต่างทำให้ Return to Silent Hill กับ Silent Hill ภาคหนึ่งเนี่ยคุณภาพงานออกมาต่างกันมากซึ่งอันเนี้ยเป็น case study ที่เหมือนสะท้อนให้เห็นมากว่าทีมงานต่างทีมกันน่ะส่งผลถึงผลงานที่แตกต่างกันมากก็คือ ดี พี ซึ่ง ดี พี เนี่ยคือผู้กำกับภาพคนที่คอยออกแบบช็อตว่าภาพในเรื่องจะออกเป็นยังไงปกติการทำงานแล้วก็คือตัวผู้กำกับกับ ดี พี ก็จะคุยกัน ดี พี เป็นเหมือนคนที่ขยายภาพในหัวของผู้กำกับผู้กำกับจะมีช็อตและภาพที่เห็นอยู่ในหัวอยู่แล้วว่ากูอยากเห็นอะไรในหนังของกูอ่านี่คือ mindset ผู้กำกับเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยตัวละครทำนั่นทำนี้ไปนั่นไปนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนที่ถ่ายทอดภาพในหัวของผู้กำกับออกมาให้มันเป็นภาพให้มันออกมาเป็น footage เป็นหนังที่เราเห็นก็คือ ดี พี นี่แหละซึ่งผู้กำกับภาพคนที่ทำ Silent Hill ภาคหนึ่งอ่ะคือแดน รอสเซน แดนรอสเซนเนี่ยหลังๆมานี้เขาแบบไปเป็น ดี พี ให้หนังฟอร์มยักษ์หลายเรื่องแล้วเออเหมือนกับเบอร์ก็ใหญ่ขึ้นกว่าแต่ก่อนอะไรอย่างนั้นนะนะแดนรอสเซนเป็น ดี พี ก็อย่างแบบจอห์นวิกสองใช่ไหม The Shape of Water ก็ใช่จอห์นวิกภาคสามก็ด้วยจอห์นวิกสี่ที่เป็นน้องจอยอ่ะหอคอยสองฝั่งอ่ะอ่านั่นน่ะอันนั้นก็แดนรอสเซน แฟรงเกนสไตน์ล่าสุดแฟรงเกนสไตน์ Netflix อ่ะเกียโมเดโตโร่อ่ะก็แดนรอสเซนเป็น ดี พี เหมือนกันมันอาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้ที่ทำให้ตาแดนรอสเซนเนี่ยเขามาเป็น ดี พี ให้ตาคริสตอฟแกรนต์ไม่ได้ตาคริสตอฟแกรนต์เลยต้อง เหมือนต้องหา ดี พี ใหม่พอเป็น ดี พี ใหม่ปั๊บไอ้เชี่ยทรงหนังเปลี่ยนตอน Silent Hill ภาคหนึ่งเนี่ยมันยังมีการเก็บช็อตที่ละเมียดละไมกว่านี้นะอ่ามีการดีไซน์ให้ตัวหนังเนี่ยเน้นภาพกว้างๆมากกว่า cut แคบๆใน Return to Silent Hill เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งเต็มๆเลยที่กูไม่เข้าใจว่าเขาต้องการเหี้ยอะไรคือให้ตัวละครเจมส์ซันเดอร์แลนด์น่ะ ถือไฟฉายเหน็บไว้ที่อก โอ้โหแล้วไอ้ไฟฉายหีหมานี่แม่งก็แบบวืดเข้ากล้องวืดเข้ากล้องไอ้เชี่ยเหมือนคนดูโดนระเบิดแฟลชตลอดเวลาไอ้เชี่ยมึง มึง มึง กูนี่คือไอ้เหี้ยมึงคริสตอฟแกรนต์มึงดูมอนิเตอร์อยู่อ่ะมึงไม่รู้สึกเลยเหรอว่ามันแบบกล้องหลบหน่อยไหมคือมึงจะให้นักแสดงไฟฉายที่หน้าอกนักแสดงแม่งฟึดแม่งแหย่ลูกตาคนดูอยู่ตลอดเวลาทำส้นตีนอะไรกูไม่เข้าใจคือผู้กำกับแม่งแบบอยู่หน้ามอนิเตอร์อยู่แล้วอ่ะมึงก็ดูมอนิเตอร์แล้วมึงก็สังเกตเลยว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันแฟลช เปิดเข้ากล้องเข้าเลนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคนดูจะมองเห็นเหี้ยอะไรมั่งคนดูไม่มองไม่เห็นเหี้ยอะไรนอกจากความโอ้ขาวจั๊วเลยครับ <laughs> อะไรเงี้ยไอ้สัตว์มึงก็ให้หลบมั่งก็ได้มึงคุยกับ ดี พี ก็ได้ว่าเฮ้ยเฮ้ย พี่หลบหลบหน่อยได้ไหมครับคือจังหวะที่นักแสดงเล่นโอเคมันบางครั้งมันก็แบบเป็นเหมือนอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นบ้างอ่ะแบบนักแสดงหันซ้ายหันขวาบางครั้งเล่นสองรอบมันอาจจะมีจังหวะที่ผิดเพี้ยนกันเล็กๆน้อยๆส่งผลให้เอ้ยมีโอกาสที่ไฟฉายนั้นจะเข้ากล้องเข้าอะไรได้ได้ป่ะมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ถ้ามันไม่ได้แบบเหี้ยมากอ่ะผมว่ามันก็โอเค เพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตที่แบบเอ้ยไอสัตว์จะต้อง reshoot กันใหม่เสียเวลากันเป็นวันๆเพราะว่าแบบไอ้เหี้ยไฟฉายเสือกแม่งแลบเข้า เข้าเฟรมแค่ไม่กี่วิอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกพวกเราเข้าใจแต่อันนี้คือในโลแม่งก็มืดไม่พอเอาแสงไฟแม่งซัดเข้าจออีกฟับฟับฟับแล้วกูก็แบบมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยช่วงหนึ่งของเรื่องอ่ะทั้งมืดทั้งแสงไฟอัดเข้าหน้านี่คือแบบโอ้โหกูนี่อยู่ในโรงนี่คือแบบโอ้โหแม่งเมาแฟลชเมา flare เมาแสงไฟมากอ่ะไม่พอมันจะมีจังหวะที่ไอ้เหี้ยใครเป็นคนออกแบบบอกกูหน่อยดิให้แบบเป็นแสงไฟเต้นแบบปุ๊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 บ เหมือนมึงแสบตาไหมล่ะไอสัตว์แสบตาไหมล่ะไอ้เหี้ย ไฟที่ควายเออไอ้สัตว์ มึงนี่คือแบบ กู จะล่าแบ้เลยสัตว์ แล้วมึง ซี จี เหี้ยมากซึ่ง ซี จี เนี่ยงานคอมพิวเตอร์กราฟิกงานอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันจะเหี้ยได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวมันเป็นที่อุปกรณ์ด้วยเพราะถ้าอุปกรณ์ไม่ดีเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่แรงไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันก็ทำงานออกมาได้ไม่เต็มประสิทธิภาพถูกป่ะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยงานคอมพิวเตอร์กราฟิกดีๆที่อยู่ในหนังแบบดีๆสวยๆเนี่ยมันก็ต้องการคอมพิวเตอร์ที่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์ที่ได้มาตรฐานก็ต้อง ASUS สิครับ ASUS มีสินค้าขายเยอะแยะมากมายเกือบครบทุกอย่างและปัจจุบันคอมชุดร้านต่างๆที่ขายอยู่เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเป็นของ ASUS ทาง ASUS เลยมีโลโก้ Powered by ASUS เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าข้างในนั้นเนี่ยคือคอมของ ASUS ซึ่งคอนเซปต์ของ Powered by ASUS ก็คือข้างในจะต้องประกอบไปด้วยเมนบอร์ดพร้อมด้วยสินค้าอื่นๆของ ASUS อีกหนึ่งชิ้นเพื่อทำให้เพื่อนๆมั่นใจว่าเมื่อเห็นโลโก้นี้แสดงอยู่นั่นหมายความว่าอุปกรณ์ข้างในเป็นของ ASUS แน่นอนเหนือระดับทุกสัมผัส Powered by ASUS เมนบอร์ดและการ์ดจอเนี่ยสามารถลงทะเบียนรับประกันเพิ่มเติมจาก สาม ปีเป็น สี่ ปีนะครับเนี่ย ดี พี เปลี่ยนมุมมองในการมองหนังเปลี่ยนเลยพูดในการมองไม่ได้มุมมองในการนำเสนอเอออย่างนี้ดีกว่าอันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่ส่วนตัวผมรู้สึกว่านี่แหละคือหนึ่งในองค์ประกอบหลักๆสำคัญที่ทำให้ Return to Silent Hill เนี่ยสู้ Silent Hill ภาคแรกไม่ได้เลยอะไรเงี้ยทั้งๆที่ผู้กำกับคนเดียวกันแต่ยังส่วนที่เหมือนมันก็มีนะส่วนที่เหมือนก็มีอย่างเช่นอ่าไอ้ไลท์คือมอนกิกี้เอาง่ายๆมอนกิกี้เดินแบบเออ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 โยกเยกโยกเยกไม่มีแขนอะในเกมอะคือ monster ที่ดีไซน์ผ่านมุมมองของตัวละครเจมส์ซันเดอร์แลนด์แทนภาพของศพของแมรี่ที่เหมือนถูกผ้าห่อไว้ อ่าประมาณนั้นแล้วก็มีจังหวะดิ้นทุรนทุรายดิ้นทุรนทุรายด้วย Pyramid Head ก็มีอันนี้เหมือนในเกมนะครับ Pyramid Head เนี่ยในเกมเนี่ยเขาถูก present เหมือนกับว่าเป็นผู้พิทักษ์นะเว้ยเออเป็นผู้พิทักษ์ของเจมส์ Pyramid Head เนี่ยมันจะคอยมากำจัดบาปกำจัดปีศาจให้เจมส์สังเกตว่ามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เอ้ยในเกมก็มีและใน Return to Silent Hill ก็มี ก็คือเป็น Pyramid Head กำลังสู้กับปีศาจอีกตัวหนึ่งกำลังต่อยกำลังทุบกำลังทึงอะไรอย่างนั้นมาช่วยแบบเหมือนคล้ายๆชำระล้างบาปทำให้เจมส์ยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปอะไรอย่างนั้นแล้วก็ไอ้ The Nurse เนี่ยเหมือนนะครับซึ่ง The Nurse เนี่ยในเกม Silent Hill ทุกภาคอ่ะมันก็จะมีตัวละคร The Nurse นี่แหละแต่ว่า The Nurse แต่ละตัวก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละ ตัวละครอะซึ่งใน Return to Silent Hill เนี่ยเลือกดีไซน์ The Nurse เหมือนเลยเหมือนกับตอนใน Silent Hill สอง ก็คือเป็น The Nurse Version Bobblehead Nurse Bobblehead Nurse เนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดังมาก หัวของ The Nurse อ่ะมันจะมีเหมือนผ้าขาวๆพันอยู่ แล้วก็ตัวละครมาเรีย ตัวละครมาเรียเนี่ย Return to Silent Hill เนี่ยเขาบอกเล่าเหมือนในเกมเลย ใครที่ไม่ได้เล่นเกมอ่ะก็อาจจะงงๆว่าแบบเอ้ยเฮียหน้าเหมือนเมีย ไอ้ตาเจมส์ซันเดอร์แลนด์เลยเว้ย ใช่ครับ มันหน้าเหมือนเพราะว่ามาเรียเนี่ยมันเป็นเหมือนสิ่งที่เจมส์อยากให้แมรี่เป็นอ่ะ เออสังเกตว่ามาเรียจะแต่งตัว fierce เซ็กซี่นิดนิดตามเจมส์ไปทำภารกิจนู่นนี่ ซึ่งการที่ตัวละครมาเรียยังอยู่เนี่ยมันทำให้เจมส์เนี่ย move on ไม่ได้ มันก็เลยมีเหตุการณ์ที่พีระมิดเฮดเนี่ยเข้ามา แบบไล่ฆ่ามาเรียหลายรอบ ซึ่ง ในหนังตัดเฮี้ยน เออ เอาโยนมาแค่เหมือนมาเรียเดินยิ้มแฉ่งไปมาแล้วก็แบบจุกจิกจอแจ๊ะมาเรียเป็นภาพสะท้อนของแมรี่ก็ไม่ได้เล่า มี dialogue มาถามนิดเดียว ใช่คุณกำลังสงสัยใช่ไหมหน้าเหมือนใช่หน้าเหมือนเมียมึงเลยอะไรเงี้ย ไอสัตว์บทอย่างเหี้ย ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าตัวละครไหนที่พูดว่าทิ้งไม่ได้คือแม่งสำคัญมากๆเลยคือมาเรีย แล้วไทม์ไลน์ของมาเรียแทบทิ้งไม่ได้เลยด้วย เพราะมันมีผลกับตอนจบ แล้วคราวเนี้ยพอเขา ตัดมาเรียเฮี้ยนเลยเหลือกระจุดเดียว กลายเป็นว่าตอนจบยังไง จบ loop อีสาดชนเป๋า เริ่มเรื่องชนเป๋า จบชนเป๋าไปเถอะ ควาย อ่ะไอหนุ่มอ้วนอ่ะหนุ่มอ้วนเนี่ยในเกมมันชื่อเอ็ดดี้แต่ว่าในหนังอ่ะเขาก็โยนมาแค่แบบช็อตเหมือนเออช็อตเหมือนเหมือนเลยนะอ้วกอยู่อ้วกแวแวแวแล้วก็เดินไปใน Return to Silent Hill ก็มีอ้วกเหมือนกันอ้วกอ้วกอ้วกเดินไป เจอลอล่า มีไอ้หนูลอล่าอยู่ตรงนั้นมีพีระมิดเฮดอะไรเงี้ยเอ้ยมี monster อีกตัวที่เหมือน Flesh Lip ใน Return to Silent Hill เนี่ย Flesh Lip ก็คือตัวที่มันเป็นเตียงอะแล้วที่หัวมันห้อยแล้วกรีดถ้าเป็นในเกมอะ ตัว Flesh Lip เนี่ยมันจะดีไซน์เหมือนเป็นภาพของแมรี่ในความทรงจำของเจมส์ที่มันป่วยอะไรเงี้ยในเกมอ่ะจะอธิบายไว้คือแมรี่อ่ะเขาป่วยนอนซมป่วยอยู่โรงพยาบาลใกล้ตายแล้ว แล้วเจมส์อ่ะเขาก็ต้องเฝ้าแมรี่ด้วย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยระหว่างที่ป่วยอ่ะแมรี่เขาก็เหมือนแบบไม่อยากให้แฟนของตัวเองมาเห็นนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบเหมือนด่าทอไปบวกกับว่าป่วยด้วยมั้งอืมป่วยด้วยอะไรเงี้ยอารมณ์ก็สวิงอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าคือแมรี่เขาก็พูดจาไม่ดีดุด่าเจมส์ตลอดระยะเวลาที่ดูแลหลายปีนะเออหลายปีนะครับผม จนทำให้เหมือนกับเจมส์เนี่ยเกิดสภาวะแบบเหมือน รู้สึกไม่ดีหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสะท้อนออกทางปีศาจพวกเนี้ยอืมด้วยจริงๆในเกมมีปีศาจตัวหนึ่งไม่ได้ถูกยกมาในหนังก็คือแมนดารินแมนดารินเนี่ยจะมีปากอยู่ที่มือที่แขนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนคล้ายๆเป็นปากของแมรี่ที่คอยดุด่าว่ากล่าวเจมส์อะไรอย่างนั้นแล้วตัวละครประกอบทุกตัวในเกมมาสำคัญด้วยนะไม่ใช่แค่มีอยู่อะตัวคริสตอฟแกนผมไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่าทำไมเขากระชับให้ตัวประกอบเหลือแค่ออกมาแบบกระจุบกระจิบขี้หมูขี้หมาเหมือนแบบมาเรียโดนพีระมิดเฮดไล่ฆ่าหลายรอบอะไรเงี้ยแต่ว่าไล่ฆ่าเสร็จปั๊บกลับมาได้เจมงงงเฮ้ยว่ามาเรียคืออะไร เนี่ยเอายกออกทั้งดุ้นเลยไอสัตว์เหลือแต่แบบชายหนุ่มขี้เหงาตามหารักเดินเหงาเหงาในดงผี <laughs> เหลือแค่นั้นน่ะแม้แต่ตัวละครแองเจล่าโดนยกออกเรียบจริงๆตัวละครแองเจล่าเป็นตัวละครประกอบที่ผมชอบที่สุดในเกม Silent Hill สอง เลยนะเพราะว่าชีวิตนางมันหมองหม่นมาก เออแต่โยนมาเหมือนแบบคนบ้าธรรมดาธรรมดาคนนึงอ่ะอีสัตว์นี่กูเคืองมากตัวละครแองเจล่าคือเป็นตัวละครที่ในเกมอ่ะนางจะมีสภาวะเหมือนใน Return to Silent Hill ก็เห็นก็คือนางจะกลัวผู้ชายจะแบบเหมือนไอ้เจมจะเข้าใกล้ก็ไม่ยอมเอามีดจี้อะไรเงี้ยเออไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมผู้ชายเข้าใกล้นั่นเป็นเพราะว่าในอดีตอ่ะเธอเคยโดนพ่อของตัวเอง ล่วงละเมิดทางเพศส่งผลให้นางอ่ะมีความเจ็บปวดภายในใจโมโหโกรธแค้นตัดสินใจฆ่าพ่อตัวเองซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ในเกมอ่ะมันจะมีบอสตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับบาปและเหตุการณ์ของแองเจล่าด้วยนั่นก็คือ Abstract Daddy ซึ่ง Abstract Daddy เนี่ยมันจะอยู่ในฉากฉากหนึ่งจริงๆในหนังก็หยอดมาแล้วเออแต่ไม่ได้ขยี้ต่อถ้าไม่ได้ขยี้ต่อจะหยอดมาหาพ่อเมื่อ มันจะมีซีนใน Return to Silent Hill ก็มีผนังเป็นเหมือนเป็นเหมือนเนื้อมีเห็นเหมือนเห็นเส้นเลือดเห็นเอ็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกสูบก็คือเหมือนเป็นนัยยะแทนเหตุการณ์ที่แองเจล่ากำลังโดนพ่อตัวเองล่วงละเมิด เออแล้วก็เป็นบอส Abstract Daddy อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเจมต้องสู้กับ Abstract Daddy ด้วย เออแม่งต้องสู้ Abstract Daddy ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปังปังโคตรมันอะ ยกออก แองเจล่าเหลือแค่คนบ้าคนนึง อีสัตว์จากผู้หญิงที่แม่งบอบช้ำจัดจัดโดนพ่อล่วงละเมิดจนต้องตัดสินใจฆ่าพ่อตัวเองจนเป็นบาปแล้วมาอยู่ใน Silent Hill ไม่พอจริงๆแล้วหลังจากที่ฆ่า Abstract Daddy เส้นทางของแองเจล่ามันจะมีซีนที่แองเจล่าเดินขึ้นบันไดไฟไปเป็นเหมือนแบบเส้นทางชีวิตของนาง เหมือนเต็มไปด้วยไฟร้อนราคะความโหดร้ายเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ตัวละครแองเจล่าอีสัตว์ในเกมมีมิติให้เล่าอีกเยอะเลยมึงเอาแองเจล่ามาเล่าไปเลยคนบ้าคนนึง สัตว์ซึ่งตัวละครทุกตัวมันจะมีบาดแผลมีปมในใจหมดเลย อย่างแองเจล่าเนี่ยฆ่าพ่อตัวเองใช่ป่ะ เอ็ดดี้ก็มีนะ เห็นอ้วนๆเดินอ้วนๆอย่างนั้นเอ็ดดี้ก็มี ในเกมอ่ะมีซีนที่เอ็ดดี้ต้องสู้กับเจมส์ด้วย ซึ่งเอ็ดดี้อ่ะเป็นเหมือนคนที่เขาชอบโดนบูลลี่ เออเขาโดนบูลลี่เยอะโดนอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนเหลืออด ส่งผลให้เขาตัดสินใจ ไล่ฆ่า คนที่บูลลี่เขา Silent Hill สองอ่ะสาเหตุที่มันดีมากๆ เพราะว่ามันคือหนังหักมุม เอาจริงๆ ผมไม่อยากจะ spoil เรื่องราวจริงๆในเกมนะ ใครที่แบบ เฮ้ยเฮียฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากไปเล่นเกมก็ปิดคลิปก่อนก็ได้ เออแต่ว่า ผมขออนุญาต spoil ไปเลยนะครับ เพื่อแชร์ความรู้สึกว่าทำไมผมถึงไม่ชอบ Return to Silent Hill มากๆอ่ะเพราะว่าเขาเอาบทเอาเรื่องของ Silent Hill ภาค สอง ที่มันแบบโคตร masterpiece เลย เอามาทำสเละตุ้มเป๊ะผมก็ จำเป็นที่ต้อง spoil เพื่อพูด คือเกม Silent Hill สอง เนี่ย แฟนเกมเขาให้นิยามว่านี่คือเป็นเกมที่บทดีเป็นอันดับต้นๆเลย แล้วเป็นเกมที่จบหลายแบบด้วยนะ เออ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเล่นน่ะ ว่าจบแบบไหนมีจบหลายแบบมาก แต่ละคนเล่นก็อาจจะจบไม่เหมือนกันประมาณนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจหลักของ Silent Hill ภาค สอง คือ ไคลแม็กซ์และเซอร์ไพรส์ในตอนจบสุดท้ายอะเรื่องราวทั้งหมดน่ะคือแมรี่อะ ป่วยจริง แต่ไม่ได้ตายจากการป่วย แมรี่ตายจากการโดนฆาตกรรม ซึ่งคนที่เป็นฆาตกรฆ่าแมรี่คือเจมส์ซันเดอร์แลนด์นั่นแหละ เจมส์ซันเดอร์แลนด์ลงมือฆาตกรรมแมรี่แล้วเอาศพ ใส่ท้ายรถมา ซึ่งในเกมอ่ะเขาจะมีหยอด Easter egg เอาไว้ตั้งแต่แรก เออ มันเป็นช็อตเหมือนแบบ ถ้าสังเกตจะเห็นน่ะว่าท้ายรถอ่ะมันมีถุงถุงศพอยู่เบาะหลัง อะไรอย่างนั้น เออ ซึ่งเป็นเหมือนจริงๆเขาหยอดเฉลยเอาไว้แล้วว่า เฮ้ย เจมส์มันแหละคือฆาตกรที่ฆ่าแมรี่ แล้วหลังจากที่เจมส์ตัดสินใจฆ่าแมรี่ไปแล้วอ่ะ นางก็เสียใจชอกช้ำจิตตก เพราะว่านางโดนกดดันเยอะมาก คือสภาวะต้องดูแลแมรี่ที่กำลังป่วยใกล้ตายอ่ะ นางก็แบบอึดอัดกดดันนู่นนี่ ตัดสินใจฆ่าแฟนตัวเองใช่ป่ะ แล้วหลังจากที่ฆ่าแฟนตัวเองก็จิตตกเหมือนป่วยทางจิตไปเลย เออทำให้แบบเหมือนตัวเจมส์เองอะยอมรับความจริงไม่ได้ เลยสร้างเหตุการณ์ขึ้นมาว่าแมรี่ป่วยตาย ซึ่งในเกมมันก็จะมีแบบเหมือน จุดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยหยอดอีกอย่างเช่น ระหว่างที่เราเล่นเกมอ่ะเราจะได้ยินเสียงแบบเหมือนเป็นเสียงสะอื้นของผู้หญิงเสียงร้องไห้อะไรเงี้ยเป็นเสียงสะอื้นของแมรี่ที่เหมือนยังติดอยู่ในหัวของเจมส์ อ่าแล้วพอเจมส์เข้ามาอยู่ใน Silent Hill เนี่ยมันก็เลยแบบเหมือนได้ยินเสียงสะอื้นของผู้หญิงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในเกมก็จะมีจบแบบเอ่อเป็นจบเหมือน Leave ending เจมส์ยอมรับผิด แล้วก็ก้าวเดินใช้ชีวิตต่อไปได้ move on ได้ กลับไปใช้ชีวิตได้ อ่ามี Maria Ending Maria Ending นี่คือยอมรับว่าตัวเองแบบหมดรักแมรี่แล้วจูงมือเดินกับมาเรียจบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีตอนจบอีกฉากหนึ่งที่จำได้ผมผมชอบอันนี้สุดเลย ก็คือตกน้ำเออจบตกน้ำนะครับก็จะเป็นเจมแบบสิ้นหวังแล้ว หมดแล้วไอ้เหี้ยจำทุกอย่างได้เหี้ยตัดสินใจเลยสตาร์ทรถบึ่งตกหน้าผาจมน้ำไปพร้อมกับศพแมรี่ก็คือตายตามอ่าอะไรอย่างนั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเนี่ย อีสัตว์คือเนื้อเรื่องดีชิบหายอะ Silent Hill สองอะแล้วมึงเอามาเล่ายังไง ผู้ชายคนหนึ่งแม่งเมาอีสัตว์เอ้ยก่อนหน้านั้นไปทำอะไร ไปขับรถเกือบชนแมรี่ตายจริงๆแมรี่เกือบตายตั้งแต่มึงหลุดโค้งตอนนั้นแล้วกำลังเหม่อปุ๊บหลุดโค้งจะชน ผู้ชายขับรถจะชนแมรี่ชอบชะมัดไอ้เหี้ยชอบใช้ชีวิตเสี่ยงๆอีสัตว์ไม่รู้จะเอาใครทำผัวแล้วจริงๆเอาผู้ชายที่หลุดโค้งมานี่แหละจับทำผัวแม่งเลยอีสัตว์แล้วรักกันหวานชื่นป้อนหนมป้อนเหนิมกัน ควายเอ้ยผมถึงบอกไงว่าตาคริสตอฟแกนเนี่ยน่าจะไม่เก่งเรื่องแบบเล่าแบบ adapt อะ adapt เรื่องจากเรื่องราวที่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่เก่งอะไรแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแต่คริสตอฟแกนเขาก็ไม่ได้แบบมาสายกำกับจ๋าขนาดนั้นอะกำกับหนังทุกปีอะไรเงี้ยไม่ได้มาสายผู้กำกับเป็นหลักไง เออก็ อาจจะทำให้แบบเหมือน adapt ไม่ถึงอะเอามาปรับปรับเรื่องราวจาก Silent Hill สอง มาเป็นหนังเนี่ยไม่ถึงเอาจริงๆนะถ้าแบบผู้กำกับดีๆนะเป็นผู้กำกับดีๆเก่งๆเอามาทำแล้วเอามา adapt เล่าให้มันดีๆคนที่ไม่ได้เล่นเกมมาก่อนอะผมว่าแม่ง น่าจะชอบเลยอะเออแม่งก็ไม่แปลกอะที่แม่งเขากลด่ากันทั่วปัตตภีอะเพราะฉะนั้นคะแนนที่ผมจะให้ Return to Silent Hill นะสองคะแนน อืม สองคะแนนไอ้สัตว์เอาใหม่กูว่าไม่สองอะ หนึ่งจุดห้า ดีกว่าเออแก้ปุ้งปุ้ง หนึ่งจุดห้า สองไม่ถึงสองเยอะไปสองเยอะไป หนึ่งจุดห้า ดีกว่า หนึ่งจุดห้า ดีกว่าเล่าเหมือนเนี่ยเหมือนอ่า Resident Evil อะตาแซคแฮกเกอร์เออบอกไปเลยอุ้ยเรื่องราวไม่เหมือนนะครับเป็นตัวละครอื่นไปเลยแต่ไม่ไม่ได้อีกตอนทำ Silent Hill หนึ่งคนก็พูดถึงเรื่องนี้ไงว่าแบบเอ้ยเฮียแม่งไม่เหมือนเลย <laughs> เออกันหน่อยมั้งเออหน่อยมั้งพอกลับมาครั้งนี้เหมือนเหมือนไม่หมดอีกเหมือนไม่หมดโดนอีกไอ้เฮียเหมือนไม่หมดแล้วเลือก Silent Hill สองด้วยโอ้ตายเลยเฮียตายเลยตายเลยตายเลย ผมไม่ชอบเลย Return to Silent Hill แล้วก็โลโก้อันเนี้ยคุณเคยเห็นไหมบางคนอาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรมันคือโลโก้ของทาง ASUS ที่เขาออกแบบมานั่นคือโลโก้ Powered by ASUS ซึ่งโลโก้ Powered by ASUS เนี่ยมันอยู่ในคอมประกอบคอมชุดเวลาคุณไปร้านคอมพิวเตอร์เพื่อบ่งบอกว่าในคอมประกอบคอมชุดอันนั้นเนี่ย มันจะมีฮาร์ดแวร์ของ ASUS อย่างน้อยๆสองตัวหนึ่งอย่างแล้วแน่ๆคือเมนบอร์ดเพราะฉะนั้นมั่นใจได้มาตรฐานของ ASUS แน่นอนเหนือระดับทุกสัมผัส Powered by ASUS ครับฝากเหมือนทุกครั้งนะครับหนังทุกเรื่องจะตามหาคนที่คุยกับมันเสมอนะครับ